การติดตั้งโปรแกรม Dialux สามารถดาวน์โหลดได้จากเว็บไซต์ของ Dialux โดยตรงนะครับ พิมพ์ Dialux ลงไปนะครับ Enter ครับ ตัวนี้ก็เหมือนเป็นการค้นหานะครับ เป็น dialux.com พอเราเข้ามาในส่วนของเว็บไซต์ของ Dialux นะครับ เราก็จะเจอหน้าแรกเลยนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ Dialux is worldwide standard in lighting design software นะเป็นโปรแกรม standard ที่ใช้ทั่วโลกนะฮะในการที่จะออกแบบระบบแสงสว่างนะครับเวอร์ชันล่าสุดจะเป็น Dialux Evo 9.2 นะครับเราจะดาวน์โหลดตัว Dialux Evo ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถกดดาวน์โหลดตรงนี้ นะรอสักครู่นะครับ ตัว ดาวน์โหลดก็จะขึ้นมาอัตโนมัตินะแล้วก็เราก็สามารถเลือกเก็บ ในโฟลเดอร์ของเราได้เลย นะครับ นี่ผมดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ ก็เซฟพับไปนะก็คือเป็นวิดีโอสาธิตว่าแหล่งของการดาวน์โหลด โปรแกรม Dialux Evo เราสามารถไปดาวน์โหลดได้มาจากช่องทางไหนได้บ้างนะครับ หลังจากดาวน์โหลดเสร็จ เดี๋ยวเรามาดูการติดตั้งกันนะครับ ว่าสามารถติดตั้งลงไปในคอมพิวเตอร์ของเราได้อย่างไรนะครับ การติดตั้งโปรแกรมที่ช่วยในการออกแบบระบบแสงสว่างนะครับ โปรแกรมตัวนี้มีชื่อว่า Dialux นะครับ เวอร์ชันล่าสุดจะเป็นเวอร์ชัน9.2 นะครับ เวอร์ชัน9.2 สามารถดาวน์โหลดได้จากเว็บไซต์ของ Dialux ได้โดยตรงเลยนะครับ เป็นโปรแกรมที่ใช้งานได้ฟรีนะครับ ไม่มีลิขสิทธิ์แต่อย่างใดนะครับ เริ่มต้นพอเราได้ไฟล์ติดตั้งมานะครับ ก็ดับเบิลคลิกนะฮะตัวไฟล์นะครับ ตัวโปรแกรมก็จะเข้าสู่หน้าต่างของการ setup นะครับ มีหน้าต่างของ Welcome ขึ้นมานะครับ กด Next ครับนะก็จะมีเรื่องของ License Agreement นะครับ ก็สามารถอ่านนะครับ กด I agree นะครับ Next ตรงนี้จะเป็นโฟลเดอร์ที่ใช้ติดตั้งโปรแกรมนะครับนะเป็น installation folder นะครับ ซึ่งผมก็ติดตั้งใน Drive C นะครับ ใน subfolder Program Files นะครับนะตามนี้เลยนะ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะสามารถ change ได้นะครับ กด next ครับอันนี้ก็จะมีการตั้ง shortcut folder ขึ้นมานะครับ กด next ครับ เรียบร้อยนะครับ ready to install นะครับ กด next ครับนะตัวโปรแกรมก็จะเริ่มติดตั้งนะครับ ใช้เวลาในการติดตั้งสักครู่หนึ่งนะครับ Dialux เองจะเป็นโปรแกรมที่ช่วยในการออกแบบระบบแสงสว่างนะครับและก็ต้องมีไฟล์ที่ข้อมูลนะเขาเรียกว่า Data ของพวกโคมไฟหลอดไฟนะครับ จากผู้ผลิตหลาย ๆ แบรนด์นะครับ ที่เอาข้อมูลของโคมไฟของผลิตภัณฑ์ของตัวเองเข้าไปลิงก์กับตัวโปรแกรมนี้ด้วยนะครับ เพราะนั้น เวลาเราจะติดตั้งตัวโปรแกรม Dialux เสร็จ เราก็ต้องไปหา Database ของโคมไฟนะครับ ที่เราจะเลือกใช้เอามาประกอบการดีไซน์ด้วยดังนั้นโคมไฟที่เราจะเอามาใช้ก็ควรจะเป็น Database ที่มันพอดีไซน์ไปแล้ว เราสามารถจับต้องได้นะก็หมายความว่าเราสามารถซื้อใช้งานในประเทศไทยเราได้นะครับหรือมีความใกล้เคียงกันนะครับกับสินค้าในบ้านเรานะเป็นข้อมูลที่ค่อนข้างจะต้องดูนิดนึงนะฮะว่าเราหยิบโคมไฟมาใช้แล้วบ้านเรามีขายหรือเปล่านะครับเพราะถ้าเกิดเราหยิบโคมไฟแล้วมันไม่มีขายในบ้านเรามันก็จะเปล่าประโยชน์ไปนั่นเองนะครับผลการติดตั้งก็กำลังทำอยู่นะครับ เรียบร้อย นะครับ ตัวโปรแกรมก็จะติดตั้งไปในตัว คอมพิวเตอร์เราเรียบร้อย นะครับพอติดตั้งเสร็จจะได้ตัว Dialux Evo มา 2 ตัวนะครับ มีทั้งตัว Evo ที่เป็นใช้กับ x32 x64 แล้วก็จะมีตัว Evo สำหรับ x86 ด้วยนะครับสำหรับเครื่องที่มีสเปคที่แรงๆนะครับ ของเราก็จะใช้ Dialux Evo ธรรมดานะครับ ลองเปิดโปรแกรมดูอันนี้คือตัวหน้าตาของโปรแกรม นะครับ ก็จะมี Dialux โลโก้ Dialux Evo ขึ้นมานะตัวโปรแกรมก็จะโหลดโมดูลขึ้นมานะ ตัวนี้จะเป็นเรื่องของ feedback นะครับที่เราสามารถที่จะ ส่งเหมือนกับ คำแนะนำนะหรือข้อแนะนำข้อติชมอะไรเงี้ยกลับไปที่ตัวของเว็บไซต์ของ Dialux นะครับ ตัวนี้เรายังไม่ส่งนะกด cancel ไปก่อน อันนี้คือตัวหน้าตาของตัวโปรแกรม Dialux Evo ที่ เราได้ติดตั้งลงไปเรียบร้อย นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะมาสอน ใน EP ต่อไปนะครับ เรื่องของการ สร้างห้องเรื่องของการ ดาวน์โหลด Database ของโคมไฟ นะครับ เรื่องของการ ออกแบบแสงนะครับ ซึ่งฝากติดตามชมคลิปวิดีโอ ที่เกี่ยวข้องกับ Dialux ด้วยครับสำหรับ EP นี้ จบแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ